เรือกู <laughs> ไม่ใช่เรือจริง โอ้โห คิดตายเถอะ ไปแบบช้าๆ ปลอดภัย ปลอดภัย เอาไงเอา โอ้ เดี๋ยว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  ไม่เหลืออะไรแล้ว ฮัลโหล What the fuck การนั่งเรือที่ถูกต้องจะนั่งแค่เก้าอี้ไปนะคะไม่ต้องมีเรือแล้ว What the fuck MVP เออ นั่นไงเก้าอี้คว่ำเก้าอี้คว่ำ โอ้นั่นไง เรียบร้อย ได้มา24ตุ๊ก โอเคไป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  ปิ๊บปิ๊บปิ๊บติดติดติด อะไรดีนะอะไรดีเอาอะไรดี แบบอื่นโอ้ นี่มาเอาหน่อยนี่ไหม เล่นยังไง ดูดิ227 125 stage แปลว่า725ด่านใช่ไหม ใช่ไหม ยังไม่รู้ด่านว่าแปลว่า ก็ยากอยู่ เลเวลไงเลเวลเลเวล นึกออกแล้วมันเรียกว่าด่านได้ด้วยนะ ก็เรียกได้หลายอย่างอะไอ้ด่านเนี่ย ไม่มีอะไรทำก็มา obby นี้นะคะ คือมาเล่นฝึกนะฮะฝึก อ่ะฮะ อย่าโกงเขานะ เมื่อกี้ช้าอ๋อทำมือ ปึ๊บเดินไปช้าๆ ไม่มีการหายไปเลยนะ โอเค เราต้องแบบนี้แบบนี้ อัพชิปเมนต์โอเค โอเค จะกระโดดข้างล่างทำไมล่ะ อีฟ เจ็คแพด ซื้อทำไมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มองไม่เห็นโอ๊ย ตายเรือ ผ่าน8ด่านแล้ว เดินได้ปกติจะมีเขียวๆทำไมตกใจ ว่าเดินไม่ได้ด้วยหรอ <laughs> สีเขียวเท่ากับเลย ไต่เข้าไปไต่บล็อกแบบนี้ไป ตึ๊บต้องได้ให้ครบ725ด่านเท่าไหร่หรอ เอาชิไม่เป็นไรด้วยอะ ที่ ก็ปกตินี่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นไหม หน้าผมเป็นอย่างนี้อยู่หรอปะ <laughs> หน้าตัวละครผมแต่งไว้ยังไงวะเดี๋ยวนะ หน้าผมไม่ได้ยิ้มมาหรอเดี๋ยวไม่ใช่ละ หลุมหน้านี้ What the fuck มันเปลี่ยนหน้าให้ด้วยว่ะโอเค แล้วแต่แล้วกัน แล้วแต่ใจเลย แต่ถ้าเกิดออกนอกแมปไปที่ต้องมานั่งเปลี่ยนหน้าไม่เอานะ ชิบ อ่ะฮะ เดี๋ยวได้ปกตินี่ เดี๋ยวได้ปกตินี่ โอ้ด่านนี้ตกด่านนี้ตกโอเค เอ๊ะมีวิธีโกงอยู่โอ้ยทางนี้ออก ขอบคุณครับ ที่ต้องมานั่งปากกวน ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะเฮ้ย ไม่ใช่คนสร้างแบบแอบใส่บล็อกให้ผมนะ อ๋อก็ตกใจ ไอ้ที่ถ้าเกิดแดงยืนหน้านี่คือแบบวัด มันจะแดงทำไม ง่ายนะ ตรงนี้แหละปัญหา ใส่ไป สเต็ปปีที่เรียนมาลบเรียนมาจากวิชา ไปแค่ตรงกลางไปแค่ตรงกลางอย่าสนใจด้านข้างต้องสนใจละ <laughs> ตอนแรกกะจะไม่สนใจอึ๊บ อึ๊บ ต้องมือยาวแค่ไหน พยายามโฟกัสที่ มุมด้วยนะ อันนี้ง่าย ผ่านมา18ด่านนะฮะ ไม่มีอะไรทำวันนี้ก็มาดูกันว่าเราจะ เล่นไปถึงสักปีไหนนะฮะ เอื้อ ไม่มีอะไรทำก็มานั่งเล่น obby นี้นะ เอื้อ มีความเร็วด้วยป่ะเนี่ย ดำคืออะไรช้า เร็ว ชมพูช้าปะ ตัวนี้ไม่น่าเกี่ยวมั้ง ให้เดาว่าน่าจะมีความเร็วความสามารถอะไรเปล่า แอบใส่ความสามารถอะไรหรือเปล่าวงกลมเนี้ยไม่มีนะ20ด่านแล้ว มีใครเล่นยาวบ้าง นะแบบนี้ ง่ายแต่ต้องทรมานนิดๆหน้าผมมีอย่างนี้ตลอดกาลด้วยอะ เฮ้ยไม่น่าชนเลย เป็นตลอดกาลนี่ไม่ใช่นะเฮ้ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอัพเพื่อนตายเพราะเราป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อุ๊ ต้องดูสีฟ้าต้องห้ามดูสีฟ้าเหรอ ห้ามดูสีส้มมากกว่าให้เรา เออสีส้มจริงด้วย skip เฉดได้30 Robux ให้ตายเถอะ เฮ้ย จะมี skip ป่ะมันไม่ดูโฆษณาเลย คือผมว่าจะแบบว่ามันจะให้ผมหน้ายิ้มตลอดเวลาหรือเปล่าเนี่ยเอือ เดี๋ยวนะเสียงเหมือนป๊อปแคท ฮัลโหลป๊อปแคทป่ะเนี่ย ป๊อปป๊อป มันมีสีส้มขอบขอบอยู่โอ้โหคนสร้างแบบเกรียนเริ่มแล้วคนสร้างแบบ เริ่มที่ด่านที่เท่าไหร่ ด่านที่4นี่เองนะครับว้าวคนสร้างแบบ เกรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือคนสร้างแบบต้องไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจมั้ง ก็จะให้มันง่าย แต่มันยากตรงเนี้ย วันหลังอย่าสร้างยากนะฮะ สร้างนี่อย่าสร้างยากนะ กระโดดแบบช้าๆก็ได้อะ เอื้อ ปุ่มกระโดดเอ้ย เหมือนแบบ อารมณ์แบบว่า ไอ้เขียวแค่มาเป็นบล็อกตายเลย คือแบบ แค่ไม่มี ห้ามโด สีอะไร สีขาวข้างบนสิ อ่ะฮะใช่สีขาวข้างบนสีขาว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  บางทีคนสร้างแมปก็หลอกเรานะเนี่ย แล้วก็ตกใจอะนะ กระโดดไปรัวๆอะไร30อาวาสคือ ได้มาแล้ว30ด่านโอเคโอเค ข้ามไปเลย อ่ะฮะ easy easy เดี๋ยวเราจะเล่นเพลินกันจนไปนะครับแล้วขอจบคลิปเพียงที่ด่านที่33นะครับที่เหลือเชิญตามสบาย หรือว่าเล่นให้นิดเดียวแล้วกันนะแต่ดูแค่ว่าใกล้จะไปละ ก็ไปคลิปนี่แหละ คลิปจะไม่ได้ไปคือวัด หยุดคลิปเออหยุดคลิปตรงไหนอ๋อต้องห้ามโดนไอ้นี่ อีด อีดอย่าโดนสีเทาที่มันทิ้งไว้ให้ด้วยปะเนี่ย อย่าโดนไปแต่นิดเดียว ดีเลยดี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 บางทีเขาก็หลอกเราอย่าเชื่อเขามาก ดี ดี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  อึบ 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 พิซซ่าก็มาอึบอึบ อึบ บันไดก็มา นี่คือแบบปีนเลยเหรอ อึบนี่วิธีนี้ กระโดดไปรัวรัว ปึ๊บ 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 ปึ๊บจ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 ึ๊บนี่ปีนลูกบอลก็ได้ เขาไม่ได้ อย่าหมุนมากอย่าหมุนมาก คือว่าจะเป็นเหมือนกัน ครั้งที่เราคิดตอนไหนอะเพราะว่าผมเคยเป็นอะ45อีปี ตายซะงั้น ให้ตายเถอะโรบี้ให้ตายเถอะเขียวเข้มเหรอเนี่ย โอ้เขียวเข้มเป็นพลัง อืออืออือ เอีย เอีย เอียงเลย ไป60ได้แล้ว ไต่ไปไม่สำเร็จ อึบ อึบ อึบอึบอึบ อึบ อึบอึบ อึบ อึบ ฟันสอง Let's go ดวง ดาวนี้มันมากับดวงหรือ บนนู่นเหรอ โอ้เส้นใหญ่เป็นเล็กเข้ามา สลับกันแล้วก็ใหญ่ไปเล็กเหมือนเดิม อ่ะฮะกระโดดข้ามเส้นสีขาวแล้ว ห้ามโดนสีม่วงอ๋อ สีม่วงคืออันตรายสีชมพูปลอดภัยสินะ คลิปนี้เราคงจบเพียงเท่านี้นะครับจบที่60แล้วกัน